เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงปู่นำทุกท่านมา ร่วมบุญวัดสามัคคีธรรม ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง มีงานบุญ ฉลองพระธาตุเจดีย์ สรงน้ำพระเจดีย์และงานบุญถวายพระป่าขออนุโมทนาร่วมกันครับ
ขอบคุณครับผม
ครับพระเจดีย์ซึ่ง บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ครับ องค์เดิมนั้นอยู่ภายในนั้น อันนี้สร้างขึ้นมาครอบทับ องค์ใหญ่ครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเข้าไปชม ด้านในนะเป็นด้านในเป็นพระเจดีย์องค์เดิมองค์เก่าอยู่ด้านในนู้นนะ ครับซึ่งองค์เก่าก็ยังอยู่มองเห็นได้ชัด เพียงสร้างครอบไว้เท่านั้นนะ ครับขอเชิญทุกท่าน กราบขอพรขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ สถิตอยู่ณที่นี้จงอวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับพระเจดีย์ฐานกว้าง 11.10 เมตร สูง 25.63 เมตร นวโลกุตตรธรรม สามัคคีศรีมงคล โดยท่านพระครูสันติพนรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดสาแพะเป็นผู้ออกแบบ ครับ ก็ขอบุญทั้งหลาย ที่ทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญ ขอจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ สาธุ